สภาพแอร์ก่อนล้าง ก่อนล้างประมาณปีครับ นี่ได้ขวบพอดีสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ เจ็ดที่แปด
กัดบ่นี่
บ่กัดแต่บ่ไปเหยียบ
ไปเหยียบมันหันอีก
ใจดีใจดีไม่กัด ถอยไปลูกไม่ต้องเข้ามา เขาทำงานอยู่
อย่างเอ้ย
จะล้างแอร์เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยแอร์สะอาดไหม โอ้ยเหมือนรัง หนูอะไรอย่างนั้นเลย อืมอืมอืม อันนี้ช่างก็มาล้างครับได้เลิกเบิกบายสีทำความสะอาดแอร์ กับช่างแอร์หนุ่มแอร์ในตำนาน วันนี้เข้าร้านหญิงไม่ได้นะครับแอร์พวกช่างแอร์พวกนี้ เสร็จทุกรายครับ ตายกันเกลื่อนครับทุกปงทุกแกจิ้งจก เขาเรียกว่าช่างแอร์ในตำนาน สภาพโดนน้ำยาครับ โดนน้ำยา กัดเซาะความสกปรก หอมละมุนละไมครับเป็นตาแซ่บว่ามัน น้ำแข็งใส ตอนนี้กำลังเป็นหิมะครับโอ้โหสวยงามมันเป็นภาพจินตนาการแบบ เอ่อภูเขาน้ำแข็งละลายนะครับเนาะโอ้ยหยดย้อยลงมาแล้ว นี่คือแอร์นะครับแอร์ล้างแอร์